ชวนชมไม้สีกำลังแทงดอกมาแล้วนะครับ โอ้มุมนี้สวยมากเลย ทักทายยามบ่ายนะครับผม พาชมดอกเพชรปรียา เนี่ยฮะเริ่มบานแล้วครับ ดอกสีหวานมากครับดูฮะ เสน่ห์ของดอกเพชรปรียานะครับผม ดอกดกนะเป็นพวง มุมนี้สวยนะครับ กำลังเริ่มแทงดอกมาแล้วนะครับชวนชม เจ้าเม่น เม่นเปลี่ยนดินแล้วนะครับผม แดดเปรี้ยงครับตอนนี้นะ ชวนชมไฮบริดครับ อ้วนมากๆต้นนี้